สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเขาบอกอยู่แล้วครับ เรามาฟังนะสิครับ มาฟัง คุณแหม นะครับ พูดความจริงกันนะครับ พูดความจริงนะ พูดความจริงนะ นะคะสี่ครับ คลิปนี้นะครับ ไม่ได้ไปหมิ่นประมาทใครอยากให้ทุกคนนะครับ ได้ฟังนะครับนะ สิ่งที่คุณแม่ได้ออกมาพูด นะครับ นะถึงเรื่องราวต่างๆระบายความในใจ นะครับไป
แล้วก็เสียใจกับ สิ่งที่เรารับรู้นะคะ ว่ามัน
แม่เสียใจค่ะ
รับไม่ได้อะนะ ถ้าไปดูตามเอกสารจะเห็นได้ว่า เราไม่เคยใส่ร้ายใครเลย ไม่ว่าจะต่อหน้าและลับหลังนะคะ กลับไปดูที่เอกสารด้วยนะ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง แม่สาไม่เคยใส่ร้ายเลย มันพอมันมาเห็นเรื่องราววันนี้แล้ว คือ บอกไม่ถูกอะนะคือร้ายกาจมาก ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีความคิดแบบนี้มาตลอด สิ่งที่เขาคิดกับเราคือแบบนี้มาตลอด แล้วเรื่องเครื่องสับมะพร้าวอะนะคะ เราไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเขาเลย เขาซื้อของเขา นะ ยิ่งนะคะ ไม่ต้องถามหรอกนะคะ ไม่ต้อง คืออยากจะกล่าวหาว่า ไอ้นักธุรกิจสาวเนี่ย มันเป็นคนขี้โกหกขี้ตอแหลยังไงก็ช่างนะนัทสวัสดีครับลูก นะ จะเล่านิทานว่านักธุรกิจสาวจะเป็นคนขี้โกหกขี้ตอแหลยังไงก็ช่างนะคะแม่สาไม่ได้เครียด ไม่ได้เครียดตรงนั้น นะ แต่ มาคิดตรงที่ว่า เธอคิดกับฉันแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอรู้สึกแบบนี้กับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่สาไม่เคยคิดเลยว่า จะมี คนที่โกรธที่เกลียดเราถึงขนาดนี้ โกรธเพราะเรื่องนี้ เกลียดเพราะเรื่องนี้ ไม่เคยคิดเลยนะคะ แล้วเรื่องเครื่องสับมะพร้าวนะคะ สาระในการเล่านิทานมันจะมาแบบไหนก็ช่างนะคะ แม่สาจะพูดให้ทุกคนได้คิดแค่นิดเดียวว่า เรื่องเครื่องสับมะพร้าวนะ ในเมื่อ คุณพูดถึงการรวมกลุ่มแล้ว ย่อมมีคนรู้เห็นถึงการอยากซื้อเครื่องสับมะพร้าวของคุณนะคะ นะ ในเมื่อพูดถึงประธาน พูดถึงรองประธาน พูดถึงเรื่องการอยากซื้อเครื่องสับมะพร้าว เพราะฉะนั้นย่อมมีผู้รู้เห็นเกี่ยวกับการอยากได้เครื่องนี้ของคุณ และไม่มีใครเห็นด้วยเลยสักคนจนคุณต้องซื้อคนเดียว นะ ไออุปกรณ์เนี้ย มันไม่มีใครอยากซื้อกับคุณเลยไม่มีใครอยากลงทุนเลยเริ่มแรกมันเริ่มจาก การที่พยายามทำรัฐวิสาหกิจทำกลุ่มเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรโครงการรัฐวิสาหกิจเพื่อที่จะกู้เงินค่ะ เป็นการรวมกลุ่มนะคะแล้วการรวมกลุ่มอันนั้นก็ เรื่องที่อ้างกู้ก็คือการเลี้ยงหมู นะคะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสับมะพร้าวแล้วคุณอยากได้เครื่องสับมะพร้าว เพราะว่าคุณพิพาทกับคนอื่น คุณมีปัญหากับคนอื่น นะซึ่งคนในกลุ่มรัฐวิสาหกิจอันเนี้ยคนในกลุ่มที่จะกู้เงินอันเนี้ยเขาไม่อยากรับรู้กับคุณว่าคุณจะไปซื้อทำไม แล้วถ้าซื้อก็คือซื้อเองเลยซื้อคนเดียวเลยคนในกลุ่มเขาไม่รับรู้เขาไม่รับทราบเขาไม่รับฟังเขาไม่ร่วมซื้อ นะ คุณก็เลยซื้อคนเดียว แม่สาก็เลยคิดว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้เครื่องสับมะพร้าวอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าไม่มีใครจะโกรธจะเกลียดเราไหม มีคนรู้เรื่องการซื้อเครื่องนี้ อย่างน้อย3คนนะคะและไม่มีใครเห็นด้วยและไม่มีใครออกเงินช่วยในการซื้อเครื่องมือนี้เลยเพราะไม่มีคนเห็นด้วย เพราะฉะนั้นคุณเลยซื้อเครื่องมือนี้คนเดียว แล้วฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นชนวนเป็นมูลเหตุอะไรทั้งสิ้นฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นมูลเหตุ ที่มาของเรื่องใหญ่ ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นที่มาของเรื่องใหญ่ นะพี่คบหมา วันนี้ได้ยินแล้ว คือไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีนะมันดิ่ง ถ้าไปดูในเอกสารที่ไอ้จระเข้มันเอามาโพสต์นะคะ จะเห็นได้ว่าแม่สาไม่ได้ใส่ความเลยพูดไปตามตรงพูดไปตามจริงและไม่มีความเกลียดชังอะไรทั้งสิ้น ไม่มีความเกลียดชังอะไรทั้งสิ้นเพราะเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกอะไรกับเราเราไม่รู้สึกว่าเราทำผิดอะไรกับเขา ไปดูคำให้การของเราก็ได้ค่ะ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราไม่เคยใส่ร้ายเลย นะ ย้อนไปดูคำให้การ ย้อนไปดูอะไรที่เป็นเอกสารที่ในส่วนของเรานะ ทั้งต่อหน้าและลับหลังเราไม่เคยใส่ร้ายเลย พี่พยาวหวัดดีค่ะ เพิ่งรู้วันนี้ ว่า พวกเธอรู้สึกอย่างนี้กับฉันเหรอ พวกเธอคิดแบบนี้กับฉันเหรอ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันจุกอะ คือเขาคิดแบบนี้กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ ไอ้เครื่องมือนี้ มันมีมาตั้งแต่น้องชมพู่ยังอยู่นะคะ นะ เครื่องมือนี้ เรื่องราวเครื่องมือนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่น้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิต แล้วตอนนี้เขามาพูดถึงนิทานความเกลียดชังอะไรแบบนี้ พี่พยาวขอบคุณค่ะ มันเป็นอะไรที่หดหู่ ความไว้ใจที่มีให้คนใกล้ชิด มันใช้ไม่ได้กับทุกบ้านนะ พี่เตหวัดดีค่ะ เครื่องมือนี้ เรื่องราวไอ้เครื่องสับมะพร้าวนี้มันเกิดก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตอะ แล้วน้องไม่รู้พี่เตว่าเขาเกลียดชังเราถึงขนาดนี้นะ น้องไม่รู้ว่าเขาเกลียดเรา น้องไม่รู้ว่าเขามีความคิดแบบนี้กับเรา ทุกเรื่องราวที่เขาเล่าเป็นนิทาน น้องเล่าให้เขาฟังจริงค่ะ ว่าน้องน้อยใจน้องเสียใจที่มีผู้ชายอีกคนนึงที่เขาว่าเราเป็นเครื่องจักรกลหนัก เขาว่าเราว่าเราโลเทค เขาว่าเราว่าเรานู่นนั่นนี่ ด้วยความไว้ใจอ่ะ เราก็เลยเล่าให้เขาฟังค่ะ น้องยอมรับว่าน้องเล่าความน้อยใจความอะไรให้เขาฟังจริงๆ เพราะน้องไว้ใจ และน้องไม่คิดว่าเขาคิดแบบนี้กับเรา
นี่ครับ FC นะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ ที่นำเสนอคือไม่ได้เป็นหมิ่นประมาทใครนะครับให้ทุกคนฟังนะครับฟังอะไรจริงอะไรปลอมทุกคนก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับนะ ก็คลิปนี้ถ้ามันส่งผลทำให้ใครไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยเพราะเราเสนอตามความเป็นจริงนะคะ ใครพูดจริงใครพูดฮกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณแต่แม่พูดจริงนะเนี่ย นะคะ